สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะพาทุกท่านมาชมรถ SUV นะครับก็คือรถตัว Ford Everest นะครับนี่เป็นรถครอบครัวนะหรือว่าเป็นรถอเนกประสงค์7ที่นั่งนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าใครครอบครัวใหญ่นะครับคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยนะฮะวันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับจะเป็นตัว 4x4 ด้วยนะครับเป็นตัวไทเทเนียมนะครับแต่แต่งได้แบบลงตัวมากๆนะครับดูมีความสปอร์ตนะครับแล้วก็มีความหรูหราอยู่ในตัวนะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับวันนี้เปิดหัวมาไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับก็ไปชมกันนะครับรถที่เรามารีวิวครับ Next Gen Ford Everest ครับเป็นตัวไทเทเนียมนะครับตัวนี้เป็น 4x4 นะครับของเราเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ Part Time นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.0 ลิตร เป็น bi-turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter มันก็จะมาพร้อมกับระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะฮะ แรงม้าสูงสุด 210 แรงม้านะครับแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่าย 1 ล้านนะครับ 874,000 บาทนะครับก็ได้ 4x4 ไปนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นสไตล์การตกแต่งที่ลูกค้าเลือกนะครับเดี๋ยวยังไงพาไปชมนะครับรถรุ่นตัว Everest เนี่ยนะครับตัวไทเทเนียมเนี่ยมันจะมีเรื่องของลูกเล่น นะครับคือเราสามารถเลือกสีเบาะได้นะครับว่าจะเป็นปกติเนี่ยเป็นสีดำนะครับใครชอบสีครีมพาลีนก็บวกเพิ่ม 10,000 นะฮะ สีพิเศษเนี่ยจะมีขาวมุกกับส้มนะครับบวกเพิ่ม 12,000 นะครับแต่วันนี้รถที่เรามารีวิวเป็นสีดำเดี๋ยวพาไปชมนะครับ รถคันนี้นะครับก็เลือกเปลี่ยนตัวกระจังหน้ารถเป็นสีดำนะครับคันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD นะครับกระจังหน้า Ford นะครับตัวกรอบนะครับแล้วก็รังผึ้งก็เป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้มันตัดเนาะกับรถที่เป็นสีดำนะครับแล้วก็ยังมีความดุนะครับอยู่นี่ไงนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกฟอนต์นะครับ FORD ก็เป็นดำด้านเหมือนกันนะครับส่วนท่านใดนะครับต้องการเลือกตัวหนังสือนะครับเป็นสีดำเงานะครับหรือทำเป็นสีอะไรนะครับที่นอกเหนือจากนี้สามารถแจ้งได้นะครับไฟ LED นะครับ3จุดนะครับก็ ตอนนี้นะครับก็ที่ก๊อฟรู้เนี่ยคือเลือกสีได้ก็จะมีส้มกับขาวนะครับถ้าท่านใดซีเรียสนะครับต้องการแบบว่าพี่ต้องการสีส้มนะครับชัวร์ๆเลยก็แจ้งมานะครับหรือท่านใดต้องการสีขาวก็แจ้งมานะครับแจ้งมาก่อนนะครับถ้าเกิดเราต้องการเลือกนะฮะถ้ามันไม่มีเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับตัวนี้จะต่อไม่ต่อก็ได้นะครับจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ กระเถิบมานะครับคันนี้ใส่ครอบไฟหน้านะครับครอบไฟหน้าคันนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับมันจะรับกับตัวกระจังหน้า FORD ได้เป็นอย่างดี ทำให้รถดูดุขึ้นดวงไฟดูคมขึ้นนะครับเห็นไหมนี่หล่อๆกันเลยนะครับก็เถิบมาที่ตัวไฟหน้านะครับไฟหน้ารุ่นนี้เป็น Matrix LED นะครับก็ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ไฟเลี้ยว LED นะครับแล้วก็ไฟสูงต่ำเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหลอดเป็น LED แยกโคมนะครับป้องกันไฟแยงตาตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับนี่เห็นไหมเป็นจุดๆอยู่นะครับที่โคมไฟนะครับเราหมุนพวงมาลัยไปด้านขวาไฟดวงนี้ด้านขวาก็จะติดหมุนซ้ายด้านซ้ายก็จะติดนะครับ ก็เถิบมาครับไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับแล้วก็เป็น LED ด้วยนะครับนี่ ชายกันชนนะครับรถเป็นสีเงินนะครับมีห่วงลากคู่หน้านะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน นะระบบนะครับสำหรับตัวนี้นะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะที่ปัดน้ำฝนออโต้กล้อง360องศานะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวล้างนะครับเลนส์กล้องด้วยนะครับก็แค่ฉีดตัวล้างกระจกนะครับเขาจะทำงานพร้อมกัน นะฮะแล้วก็จะมี ตัว Adaptive Cruise Control นะครับหรือควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างของเราเป็นแบบ Stop and Go นะครับคือหยุดนิ่งแล้วไปต่อด้วยมีระบบรักษาเลนนะครับ Lane Keeping นะครับระบบด้านหน้านะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีก็มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติและตรวจจับคนเดินนี่นะครับ ระบบด้านหน้าก็ต้องบอกก่อนเลยมาครบนะฮะ เรามาดูนะครับ ด้านข้างนะครับตัวคิ้วล้อนะครับเราจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะครับสำหรับ Everest จะมีแค่ Everest Wildtrak ตัวเดียวนะที่เป็นสีเทากาไฟนะครับล้อนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อนะครับใส่ 20 เหมือนเดิมล้อ Ford เนี่ยให้มาคือ 20 นิ้วนะครับแต่คันนี้เปลี่ยนนะฮะเป็นล้อแต่งแล้วก็เป็นงานของ Vampire นะครับ by AA เนาะตัวนี้นะครับก็ Offset บวก18 จับคู่กับยาง Toyo RT นะครับก็สเปคยาง265 50 20นะครับนี่ตัวนี้ ยาง RT ก็ ลุยได้นะครับ ลุยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็วิ่งถนนดำได้นะครับนี่ ให้ดูนะว่าคันนี้ ด้านข้างเนี่ยใช้คิ้วเดิมนะตอนเราใส่นะครับออฟเซ็ตมันก็จะล้นมาประมาณนี้นะครับกำลังดุกำลังดุนะครับ แก้มนะครับตัวนี้ไบเทอร์โบก็สัญลักษณ์ของเกียร์10 speed นะครับคีบระบายความร้อนเห็นไหมตรงนี้ก็ยังคงโครเมียมเอาไว้นะครับได้ความหรูหรา พร้อมกับตัวเพจนะครับคำว่าไทเทเนียมนี่นะครับแล้วก็ชายบันไดเป็นสีเงินเห็นไหมครับยังมีความตัดกันนะครับไม่ได้ดำจนเกินไปราวหลังคานะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็เป็นสีเงิน แต่คันนี้นะครับครอบนะครับตัวกระจกนะครับให้เป็นสีดำด้านนะครับให้ดูแบบดูดุขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ได้แบบหรูหราจนเกินไปนะฮะ ไฟเลี้ยวครับที่กระจกตรงตุ่มๆนี้ก็จะเป็นกล้องนะฮะ มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับเพื่อเพิ่มนะครับในการแบบเพิ่มการมองเห็นนะครับตอนที่เราจะก้าวขึ้นรถเนาะนะครับ รถคันนี้มี moonroof นะครับมี moonroof อันนี้ก็ใส่กันสาดนะครับตัวนี้เป็นกันสาดแต่งนะเห็นไหมครับขนาดมันจะใหญ่ นะครับกันสาดแต่งเนี่ยขนาดตัวนี้จะใหญ่ นะครับฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้ระบบด้านข้างนะครับก็จะมีเรื่องของ blind spot นะครับเตือนจุดบอดเนาะ คันนี้เบ้ารองมือนะครับก็ใส่เป็นสีดำด้านนะครับกันรอย เล็บเรานะครับหรือเครื่องประดับเราไปโดนสีตัวรถนะครับมันก็ยืดอายุการใช้งานได้ดีขึ้นคันนี้ใส่ครอบนะครับครอบมือเป็นสีดำด้านนะครับ พวกปุ่ม smart key เนี่ยทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะครับรถมีระบบ smart key มาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวก็ให้ดูด้านข้างก็ว่าแต่งแบบนี้โอเคเลยดูดิ นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ตัวไทเทเนียมนะครับตัว ยางขอบกระจกเนี่ยเป็นโครเมียมนะ เห็นไหมเป็นโครเมียมนะครับ เข้ากันเลยอ่ะด้านข้างนะครับราวหลังคาตัวขอบยางตัวหนังสือแก้มบันไดนะครับลงตัวครับลงตัว เดี๋ยวดูสเปคข้างหลังนะครับ นี่เห็นไหม นี่ ช่วงล่างด้านท้ายเป็น one link นะครับช่วงล่างด้านท้ายเป็น one link มาดูที่ฝาท้ายนะครับฝาท้ายก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับมีตัวน้ำล้างกระจกนะครับมีที่ปัดกระจกมีไล่ฝ้า นะครับตัวนี้มีมาเนาะ แล้วก็คันนี้นะครับตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็น LED Signature นะครับเป็น LED Signature นะครับแล้วก็ใส่ตัวครอบท้ายไปนะครับ Everest ตัวนี้ก็จะตอนเบรกก็จะมีไฟ นะครับนี่เห็นไหมเดิมๆมันจะเป็นตัวอะคริลิกอย่างเดียวนะครับ มีไฟตัดหมอกหลังครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยพร้อมกับระบบช่วยเบรกด้วยนะครับก็ต้องบอกระบบเหมือนที่ก็แจ้งนะครับมาครบฝาท้ายนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า เปิดได้จากฝาท้ายนะครับเปิดได้จากรีโมทเปิดได้จากในรถนะครับและที่สำคัญเป็น hands-free ด้วยคือเดินมาสอดเท้านะครับกุญแจอยู่ที่ตัวสอดเท้าเปิดได้เลย เบาะนะครับ เบาะแถวที่3เป็นไฟฟ้านะครับเบาะแถวที่3เป็นไฟฟ้าเนาะ นี่ สวยงามเลย นะครับ เดี๋ยวก็พาไปดูเห็นไหมไฟท้าย ด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังนะครับตัว Everest เนี่ยจะมีพัดลมปรับได้นะมี USB Type A Type C แล้วก็230 โวลต์นะครับ400 วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับแอร์เป็นแอร์ราวที่อยู่ข้างบนนะรถที่มี moonroof นะครับจะไม่มีตัวโหนนะครับไม่มีตัวจับนะครับตัวโหนจะมีแค่นี่ที่เสา B นะครับแล้วก็เสา A นะครับด้านหน้านะ พวกนี้เป็นหนังหมดนะครับ ผิวสัมผัสเป็นหนังหมดนะครับเติมน้ำมันก็ปลดตรงนี้เนาะเข้าไปปั๊มก็กดปลดล็อกนะครับเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับเติมดีเซลได้ทุกชนิด นะเติมน้ำมันเนี่ยแนะนำให้ดับเครื่องนะครับชุดควบคุมกระจกนะครับออโต้ทั้ง4บานนะ มือเปิดแบบซ่อนนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทาง นะครับพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็ ควบคุมรถง่ายนะครับมีความแม่นยำนะครับไม่กินแรงไม่กินน้ำมัน เนาะ เป็น push start อยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่วางแก้ว นะครับนี่เปิดฝาท้ายเปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับชุดควบคุมไฟอยู่ตรงนี้นะครับ จอ 12 นิ้วนะครับตัวนี้มันจะมี ตัวความร้อนอุณหภูมิน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็น้ำมันพวกวัดรอบความเร็วมีหมดนะครับมีตัวแรงดันลมยางด้วยนะครับแล้วก็กระจกนะครับตัดแสงนะคันนี้ใส่กล้องบันทึกหน้าเกจเป็น2ชั้นเห็นไหมครับมี ambient นะครับจอกลางขนาด 12 นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับเป็นเกียร์ออโต้รองรับโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยแอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับมี Wireless Charge USB Type A Type C เกียร์ อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็นอย่างที่ก็บอกเนาะจะสั้นหน่อยนะฮะแล้วก็เล่น manual ได้นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับมีโหมดออฟโรดนะครับ 4x4 เนี่ยก็เห็นไหมจะมีตัว เรื่องของรัศมีวงล้อด้านหน้านะครับมีควบคุมความเร็วลงเขานะครับมี diff lock นะครับเฟืองท้ายขับเคลื่อน4ล้อเหมือนที่ก็บอกเป็น part time นะครับมีโหมดการขับขี่6โหมดนะฮะ คันนี้ก็ต้องบอกเลยครบๆนะครับระบบด้านในก็จะมีเรื่องของเตือนคนขับหลับในด้วยนะครับ หล่อเห็นไหม ลงตัวนะครับก็ยังไงนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถส่งรูปและคลิปนี้มาได้นะครับรูปแบบการตกแต่งอย่างเงี้ยนะครับสามารถแต่งได้กับรถเอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะครับยังไงนะครับก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กันด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ครับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ